มาจ้ะเพื่อนๆวันนี้มาทำต้มแซ่บกินกันจ้ะใส่สก้อนขนมไปหนึ่งก้อนจ้ะ ตะไคร้ กระเทียมใส่รากผักชีด้วยจ้ะ เพื่อนๆดูหมูไม่มี ขวานสับจ้ะมันเป็นกระดูกแข็ง เตาก็เลยใส่ไปต้มทั้งชิ้นเลยจ้ะเพื่อนๆ ส่วนอันนี้ที่หั่นได้ก็หั่นเป็นชิ้นจ้ะ ก็ใส่เกลือสักหน่อยนึง นี่จ้ะเพื่อนๆเราก็เติมมาได้จ้ะ ใส่น้ำต้มเลยจ้า ใส่น้ำเดี๋ยวต้องใส่สักสองลิตร ไปต้มเลยจ้ะ ใส่น้ำไปสองลิตรจ้ะเคี่ยว จนมันเปื่อยเลยจ้ะเพื่อนเดี๋ยวมาดู ต้องต้องคอยช้อนฟองออกนะจ๊ะเพื่อนๆไม่งั้นน้ำซุปเราจะไม่ใสจ้ะ เราก็ต้มไปจนกว่าจะเปื่อยนะจ๊ะคอยช้อนฟองออกเรื่อยๆจ้ะ ฟองเยอะมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆ ตอนนี้ ขาหมูก็ อะไรกระดูกหมูจ้ะ ฝันถึงขาหมูหรือเปล่าเนี่ย <laughs> กระดูกหมูของเราก็เปื่อยได้ที่แล้วจ้ะเดี๋ยวไปตักปรุงกันเลยนะจ๊ะ สองชิ้นก็คงจะจุกแล้วนะจ๊ะ เราเอาแค่สองชิ้นพอ กินคนเดียว น้ำซุปใส่อยู่นะจ๊ะเพื่อนๆ แล้วก็ปรุงใส่น้ำตาลสักหน่อยนึง น้ำปลาสักหน่อยนึงจ้า โอ้ย <laughs> ตกใจหมดเลยน้ำมะนาวจ้ะ น้ำดีมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆ ก็โรยต้นหอมผักชีฝรั่งจ้า ขาดไม่ได้ก็คือพริก พริกแห้งจ้ะ ต้มแซ่บจ้ะเพื่อนๆน่ากินไหมจ๊ะ ปรุงเป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วจ้ะเพื่อนๆมา ผสมชิมน้ำดูโอ้โห น่ากินไหมจ๊ะเพื่อนๆ กระดูกหมูมันตัดไม่ได้เต่าก็เลยใส่ไปทั้งชิ้นอย่างใหญ่ๆอย่างนี้เลยจ้ะ ชิมดูนะ เปรี้ยวพอดีขาดเค็มหน่อยจ้ะ กินเค็มมากก็ไม่ดีนะเพื่อนๆ โรคไตถามหา แต่ก็ยังกิน ใส่น้ำตาลอีกหน่อยนึงจ้ะ ชิมอีกสักรอบนึง โอ้ รสชาติถูกใจแล้วจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ต้มแซ่บกระดูกหมูของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ